สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา vlog นะคะ วันแรกหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะ ก็คือเราเป็นโควิดมานั่นเองนะคะ นั่นแหละทุกคน เราก็คือครบระยะกักตัวแล้วนะคะ ก็คือ 7 วันนั่นเอง คือจริงๆออกโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็กินยาต้านครบ 5 วันนะคะ เขาก็ให้ออกนะ แล้วก็คือได้ออกตอนบ่าย ก็คือเราไม่ได้ไปไหนต่อ แล้วก็กลับมากักตัวที่บ้านต่อนะคะ วันนี้ก็คือออกได้แล้ว เราก็จะไปเฉลิมฉลองด้วยการออกไปให้เต็มที่เลยนะคะ เริ่มจากตอนนี้ก็คือเที่ยง 40 อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวรอเพื่อนนะคะมารับ คือเพื่อนชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวแก ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปแต่งหน้าในรถดีกว่า ตอนนี้อยู่ในรถแล้วค่ะ เย้ กำลังรอเพื่อนหนึ่งคนที่กำลังส่งงานอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนจะลงมา แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เจ้าดังของอุดรนะคะไหนวะ
เจ้าไหนวะแนะนำร้านอะไรคะชื่ออะไร
อ๋อลากล้อ ลากล้อค่ะดังจริงเหรอ
เย้
ลากล้อในตำนานพิสูจน์เมื่อวานบอกตำนานไว้ก่อน
อร่อย ดังดังจริงพิสูจน์นี่ ให้ดาวโรย
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ดาว ตลกอ่ะเราตลกอ่ะ
ดาวโรยคืออะไรอ่ะ
เพื่อนเรามาแล้วนะคะ
ไปเราไปสนใจตรงนู้นดีกว่า นี่มาแล้วมองเห็นไหมอ่ะ
จริงๆมึงไม่ดังไม่รู้จักเหรอ
นี่เปิดปะ ไป let's go
บัน
สภาพตอนอิ่ม ก็คือเละเทะมาก กินหมดแล้ว โรตีด้วยโรตีอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
ชื่อร้าน
พี่บอยคนจนอดทนเพื่อลูก
ใช่โรตีอร่อยมากทุกคน
นี้เรามาส่งนายนะคะ ไปธุระเรานั่งเมาส์กันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนานมาก ตอนนี้คือบ่าย 3:30แล้วนานมากนั่งเมาส์อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ก็เดี๋ยวเราจะไปกิน หมูกระทูปูปะ
ไปแล้วไอ้นาย
อันนี้จะเป็นราชเทวีไหม
ทีนี้เราจะไปไหนกัน
กูจะไปราชเทวีแต่ขอ4 โมงได้ไหมนี่ยังไม่4 โมงเลย
ก็คือว่าเราอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยว
มึงกูสวยมา
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราไปนั่งเมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก
ตอนนี้เวลากี่โมง
บ่าย 3:20แหละ
ก็คือนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนานมาก เมานานมาก นี่แหละทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ ทำอะไรดีอะ หาที่ไปกัน เพราะว่าเราเพิ่งมาส่งเพื่อนหนึ่งคน ลงตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะไปกินหมูกระทะคนร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยอุดรธานี let's go แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหาอะไรทำก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตอีก
นี้เรามาช้อปปิ้งกันที่เซ็นทรัล ได้อะไรมาคะ ได้อะไรมา แล้วก็ยูนี้หายไปไหนไม่รู้ เย่
แล้วเราก็ได้ชาเขียวมา คือเราเพิ่งพูดกันในรถว่าแบบอยากกินชาเขียว triple มาก แล้วเขามาเปิดบูธที่เซ็นทรัลพอดี นี่ทุกคน อร่อยมากสุดๆเลย
อยากถ่ายน่ารักชิบบุงเลย
เราอยู่ที่ไหนคะ
เจลาโต้มันชื่อแค่เจลาโต้เฉย
เย้ อร่อยมาก
อุ้ยฮอตคนเปลี่ยนแบบ
เดินเล่นกันจนเหนื่อย แล้วก็มากินไอติม กินไอติมกันครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งเล่นอยู่ที่นี่ก่อนสักพักหนึ่ง
ๆสามารถ
หาที่ไป ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันบนรถนะคะ
เรื่องนี้ออกสื่อไม่ได้เนอะ
เราออกมาจากเซ็นทรัลแล้วนะคะ ตอนนี้6:15 นก็เดี๋ยวจะไปส่งยูนิคที่โรงเรียนอุดรพิษนะคะ แล้วก็จะไปกินแม่จานกันแล้ว เย้ พอตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ กี่โมงละ
เที่ยงคืนครึ่งเอ้ย5
5 ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่ง
ก็คือว่าเมื่อกี้เราไปไปไหนมา
นมอุ่นจ้า
ไปนอนอุ่นกันมาแล้วก็ไป
โอ้ยอะไรไร
นั่งเล่นเกมดูดิกระเป๋าเกมคือบอร์ดเกมเต็มกระเป๋า แต่ว่าลืมถ่ายเพราะสนุกมาก เล่นไปหลายชั่วโมงมากค่ะ หลังจากที่ เราไปกินหมูกระทะกันใช่ไหม เราก็ มาเล่นเกมกันเลย ตอนนี้กำลังรอเกตที่เอารถไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขับรถเล่นกัน เย้
ก็ทำเป็นรูปยิ้มเลยอะ
อากาศดีมาก อยากอยู่บ้านตลอดไปไม่อยากกลับกรุงเทพแล้วใช่ไหม นี่นะคะเราก็ขับมาที่หนองประจักษ์แต่น่ากลัวมากคือมีแต่ ทุกคนเขาจอดรถแบบจอดรถกระบะแล้วก็มีกระติกแบบใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำแข็งแล้วก็สูบอะไรกันเต็มไปหมดเลยทุกคนน่ากลัวมาก เราก็เลยไม่กล้าลงรถ แล้วก็เดี๋ยวจะ เลาะดูแถวนี้ขับดูก่อนว่าแบบมีมุมไหนที่เราสามารถไปอยู่ได้บ้าง ถ้าไม่มีเราก็จะไปอีกที่หนึ่งก็คือหนองสิมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็คือเท่าไหร่จะเที่ยงคืนละก็ยังขับรถเล่นอยู่นะคะ เพราะว่านานๆก็เจอกันทีก็เมาท์มอยซอย8 ซอย9นะคะ โอเค let's go
มืดอ่ะ
ทุกคนอาจจะงงว่าเราเอาเขียนออกมาทำอะไร เรากำลังลู่ลมอยู่นะคะ อากาศช่วงนี้อุดรธานีอากาศดีเวอร์ ไม่รู้กี่องศา แต่อากาศดีมากๆเลยทุกคน เราก็ขับรถเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ อากาศหนาวอ่ะเปิดกระจกแล้วหนาวเลยอ่ะ ปิดแอร์ได้เลยนะเนี่ย หนาวกว่าแอร์อีกอ่ะ